บอกว่าตอนนี้เทรนต์นะอยากไม่ใช่เทรนต์กับซิมิกาสเป็น2นักเตะที่เจอร์เก้น
ด้วย
คล็อปป์อยากจะต่อสัญญาเทรนต์ไม่แปลกใจถึงแม้จะฟอร์มเดี๋ยวออกอ่าวออกทะเลบ้างนู่นนี่นั่นแต่ก็ยังเป็นคนสำคัญ
หมายพรสวรรค์เขามันจะไม่นี่ได้ไง
ใช่แล้วเป็นเด็กปั้นเด็กสร้างอ่ะที่แบบอันเนี้ยแต่ส่วนซิมิกาสเนี่ยเอาจริงๆก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ต้องกระซิบมีข่าวว่าเหมือนแบบอาจจะไม่ได้ไปต่ออาจจะขายอะไรอย่างนี้แต่ว่าล่าสุดนะคะก็มีข่าวว่าซิมิกาสเตรียมจะได้รับสัญญาใหม่2ปี
อืม
นะก็เชื่อว่าเจ้าตัวเองก็จะขยายสัญญาอยู่แล้วเพราะเขาก็รักลิเวอร์พูลไงกริกสเกลเซอร์ แต่เอ็นดูเป็นคือเขาเป็นคนแบบ character แบบ กวนๆน่ะแม็กอลิสเตอร์โพสต์ story บอกเป็นคนที่น่ารำคาญ most annoying ไม่แต่
อ้าวเหรอ พูดมากเลยเหรอ
คือ character เขาจะแบบ งงเป็นเพื่อนถ้าเป็นเพื่อนกันก็บางทีก็หันไปแบบเฮ้ยอยู่นิ่งๆบ้างได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะวะ
อ๋อ hyper
อะไรประมาณนั้นน่ะ
อ่า
นั่นแหละแต่ก็ไม่มีอะไรนะแต่คือไม่ใช่ว่าแม็กอลิสเตอร์เขาด่าจริงๆนะเขาแค่เหมือนแซวว่าแบบ
เพื่อนมันจะมีแก๊งแบบ
มันเป็นแบบมันเป็นคนที่น่ารำคาญที่สุดเลยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
อ่า อ่า
ขำๆ
อ่า
ก็ว่าไปนี่เป็น2นักเตะอุ้ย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  มีฉันติดอยู่ในนั้นหรือเปล่านี่ที่สิงคโปร์
คน คุณรู้จักคนไหนคุณรู้จักคนไหน
ก็รู้จักหมดในนั้นนั่นแหละ
รู้จักหมดแล้ว <laughs> นี่คุณหลุดแล้วคุณหลุดแล้วคุณหลุดแล้ว
จะไม่รู้จักใครก็อยู่ในนั้น
เออ
ไม่น้
คุณรู้จักคนที่นั่งอยู่ไหม
องตากล้องอ่ะน้องตากล้องผู้หญิงอ่ะน่ารักมาก
ใคร เออเออ นั่นดิเมื่อกี้กำลังจะถามเลยว่าเฮ้ย
ใช่ เธอแบกกล้อง
camera woman เฮ้ย
ใช่ชื่อเมลิซ่าน่ารักมาก
ชื่ออะไรนะ
เมลิซ่า
โอ้
น้องเมล
คนชาติอะไรอ่ะ
เป็นอังกฤษคนอังกฤษ อันเนี้ยเนี่ย character ดูดิเห็นไหมซิมแคมเป็นอย่างเงี้ยงงงิงแต่ก็น่าจะได้สัญญาใหม่นะคะไม่น่ามีปัญหาอะไร
อืม อื ม นี่ก็รู้เลยนะวงในมาจากอะไรเนี่ย
อ่ะ ไม่มีก็รู้จักเฉยๆไม่มี
ไม่มี เสียงสูงไม่มี เออเออ
นะผู้หญิงเห็นไหมสาวๆทำงานลิเวอร์พูลเยอะ
เออ
น่ารัก